สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาแชร์สูตรและวิธีทำเมนู นมสดอัญชันคาราเมล และก็นมสดอัญชันช็อกโกแลตค่ะ จะทำเป็นแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ เมนูนี้ทำง่ายค่ะ จะทำเป็นนมสดอัญชัน แล้วก็ราดด้วยซอสคาราเมล แล้วก็ซอสช็อกโกแลตค่ะ ซึ่งตัวซอสช็อกโกแลตแล้วก็ตัวซอสคาราเมลนะคะเขาก็จะมาช่วยให้ตัวนมสดอัญชันของเรามีความหอมหวานอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งตัวซอสที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นซอสท็อปปิ้งของลามอนเต้ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ทั้งสองตัวนะคะ ทั้งซอสท็อปปิ้งบัตเตอร์คาราเมล แล้วก็ซอสท็อปปิ้งช็อกโกแลตค่ะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ เป็นซอสของลามอนเต้เขาจะมีฝาสีเหลืองใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ใช้ง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ แล้วก็หอมหวานอร่อยด้วยค่ะ ฝาของเขานะคะก็สามารถใช้ได้สองแบบเลยค่ะ จะถอดใช้แบบนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างก็สามารถตั้งได้ด้วยนะ เวลาเราใช้ซอสใกล้จะหมดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถคว่ำขวดลงแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็ตั้งให้ซอสตัวซอสที่ติดอยู่บริเวณขอบขวดของเขาอะค่ะ ไหลลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะสะดวกในการใช้มากยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของน้ำอัญชัน เพื่อที่เราจะใช้เป็นส่วนผสมของนมสดอัญชันนะคะ วันนี้จะใช้เป็นดอกอัญชันสดนะ ใครไม่มีดอกอัญชันสด ก็สามารถใช้เป็นดอกอัญชันอบแห้งได้เลยค่ะ เราก็จะนำดอกอัญชันสดมาแช่น้ำร้อนไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาออกสีตามที่เราต้องการค่ะ ใช้มากก็จะได้สีที่เข้มมากนะคะ ถ้าใช้น้อยก็อาจจะได้สีที่จางๆหน่อยนะคะ อันนี้เราใช้ดอกอัญชัน สิบสอง ดอกนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำร้อนลงไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ คืออันนี้คือทำพอใช้นะคะ ไม่ได้ทำเยอะนะ ใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม แก้วค่ะ ถ้าใครที่จะทำเก็บไว้เยอะๆก็ได้นะ ใช้อัตราส่วนส่วนผสมที่น้ำปริมาณที่เยอะกว่านี้ได้ค่ะ จากนั้นก็ใช้ช้อนนะคะ มาช่วยกดๆเขาให้จมน้ำหน่อยนะคะ เพื่อที่สีของดอกอัญชันจะได้ออกชัดเจนค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะเริ่มออกเป็นสีฟ้าแบบนี้แล้วค่ะ แล้วก็จะแช่ทิ้งไว้จนกว่าเขาจะออกสีเข้มนะคะ จะทิ้งไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะ ระหว่างนี้เราก็มาเริ่มทำในส่วนของนมสดกันต่อเลยค่ะ สำหรับนมสดอัญชันแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ ก็จะใช้นมสดอยู่ที่ แปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ นมสดอันนี้เราใช้เป็นนมสดพาสเจอร์ไรส์นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ จะใช้อัตราส่วนเท่ากันทั้งสองแก้วเลยนะคะ จากนั้นก็จะใส่เป็นนมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร ทั้งสองแก้วเลยค่ะ แล้วก็จะใส่เป็นนมข้นหวานค่ะ นมข้นหวานเราจะใส่ไปที่ สามสิบมิลลิลิตร ก็จะใส่ทั้งสองแก้วเหมือนกันเลยนะคะ ความหวานนะคะ เราจะใส่เฉพาะตัวนมข้นหวานนะคะ จะไม่ได้ใส่น้ำตาลหรือว่าน้ำเชื่อมนะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยยังไงก็ปรับรสเพิ่มได้เองเลยนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำดอกอัญชันที่เราแช่ไว้นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็กรองเอาเศษทิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่น้ำดอกอัญชันไปที่ สามสิบมิลลิลิตร ทั้งสองแก้วเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะได้ในส่วนของนมสดอัญชันแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็เตรียมเทใส่แก้วน้ำแข็งได้เลยค่ะ ก็เตรียมแก้ว สิบหก ออนซ์มาเลยนะคะ ก่อนที่เราจะใส่น้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเราจะขอราดด้วยตัวซอสบัตเตอร์คาราเมล แล้วก็ตัวซอสช็อกโกแลตของลามอนเต้นะคะ ใส่ลงไปก้นแก้วก่อนค่ะ นี่เลยค่ะ ฝาเขานะคะ จะเปิดใช้งานแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะดึงออกมาใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกใช้ได้เลยนะคะ ใครจะใช้แบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะทำแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองตัวเลยนะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยค่ะ เนี่ยเลยค่ะ พอเราเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วทั้งสองแก้วแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำนมสดอัญชันที่เราชงไว้นะคะ เทใส่แก้วได้เลยค่ะ และพอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะราดข้างบนด้วยซอสท็อปปิ้งบัตเตอร์คาราเมล แล้วก็ซอสท็อปปิ้งช็อกโกแลตของลามอนเต้ค่ะ ใส่ด้านบนเลยนะคะ ราดแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถปิดฝาเสิร์ฟแบบนี้ได้เลย หรือว่าใครอยากจะ top เป็นฟองนมอีก แล้วก็ราดด้วยตัวซอสอีกก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะขอใส่ฟองนมสักนิดหน่อยนะคะ ใส่นิดเดียวพอค่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปิดฝาเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตัวซอสเขาก็จะเริ่มไหลลงมาด้านล่างเป็นลาวาแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะสำหรับเมนูนมสดอัญชันคาราเมล แล้วก็นมสดอัญชันช็อกโกแลตทั้งสองแก้วค่ะ รสชาติก็จะมีความหอมมันกลมกล่อมของตัวนมสดอัญชันนะคะ แล้วก็จะบวกด้วยรสชาติหอมหวานของตัวซอสท็อปปิ้งบัตเตอร์คาราเมล แล้วก็ตัวซอสช็อกโกแลตค่ะ ให้อารมณ์เหมือนเรากินนมสดคาราเมล แล้วก็นมสดช็อกโกแลตเลยค่ะ ลองไปทำกันดูได้นะ ตัวซอสของลามอนเต้นะคะ นอกจากจะใช้เป็นท็อปปิ้งราดบนเครื่องดื่มต่างๆแล้ว ก็ยังสามารถใช้กับเมนูต่างๆได้มากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก ไอศครีมของหวานขนมปังเมนูบิงซู หรือว่าจะเป็นพวก น้ำแข็งใสหรืออะไรต่างๆได้มากมายเลยนะคะ ก็มีขายตามร้านขายอุปกรณ์วัตถุดิบเบเกอรี่แล้วก็แมคโครนะคะ ตอนนี้แมคโครเขาก็มีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ ทั้งสาขาที่แมคโครแล้วก็สั่งผ่านออนไลน์นะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้เลยค่ะ หรือไม่ก็สามารถสั่งได้ที่เพจ เอ เอส พี Interfood ตามนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อีกทีใต้คลิปแล้วกันนะคะ และตัวซอสของลามอนเต้นะคะ เขาก็ไม่ได้มีแค่สองตัวนี้นะ เขายังมีตัวซอสสตรอเบอรี่ ตัวซอสบลูเบอรี่ แล้วก็ซอส brown sugar ด้วยค่ะ อร่อยทั้งหมดทั้งห้าตัวเลยนะ เพื่อนๆก็ไปหาซื้อติดร้านไว้นะคะ และสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ